คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธ ที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณตัวเลขบวกสูตรตัวเลขได้แม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่สิบนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สี่ นะครับของเดือนตุลานะครับ ข้อสอบนะครับเจ็ดสี่สามหกหนึ่งหนึ่งนะครับตัวเลขแนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวนะครับสูตรเจาะของเราเม็ดเดียวก็ได้อยู่ที่หนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับเจาะให้อยู่นะครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ตัวเด่นด้วย นะครับงวดนี้ได้เฮทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับงวดที่แล้วได้เฮเฉพาะฝั่งลาวนะครับงวดนี้ฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวเลยนะครับข้อสอบออกหกหกหนึ่งนะครับบางที่จะเอาเจ็ดสี่เป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็เอาสี่สามนะครับบางที่ก็เอาสามหกนะครับแต่ละที่ ข้อสอบไม่เหมือนกันนะครับสำหรับพื้นที่ภาคล่างนะครับ สำหรับ หกสามนะครับแอดเจ็บเจาะให้เข้านะครับชุดรองนะครับเจาะได้หกสี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับในงวดประจำนะครับผมวันพุธที่สิบสองตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็ได้มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับว่าอยากชมสูตรมังกรทองต่องวดนะครับ งวดนี้ก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับในการคำนวณนะครับของลาวพัฒนานะครับแอดมินก็มีอยู่สามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับสูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่ อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็สี่สิบแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอมาออกอากาศสูตรแม่นๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับสูตรมังกรทองเข้ามานี้เป็นเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับแอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะครับที่ หนึ่งนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับตุลานะครับเลขเด่นนะครับแอดมินคำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับก็มานะครับห้าศูนย์ล่าง นะครับถ้าจับได้ห้ากับศูนย์นี่งามเลยนะครับจับได้ห้ากับเจ็ดก็ต้องเจาะอยู่แล้วห้าศูนย์นะครับข้างบนออก หกหกเก้านะครับถ้าเป็นหกเจ็ดเก้าแล้วงามเลยนะครับก็ถือว่าเข้าเลขล่างอยู่เนาะนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับมีเลขเก้านะครับเลขหกมานะครับมาหกหกหนึ่งนะครับหรือว่าหกสามเอสจิมจับได้หกสี่เลขเจ็ดก็มานะครับบางที่เอาเจ็ดสี่เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับหนึ่งแอดใช้สูตรจากทางช่องนะครับผสมประสานกันไปนะครับก็ถือว่าผ่านสำหรับวันพุธนะครับที่สิบสองก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับสำหรับงวดนี้แอดก็จะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมด นะครับที่ได้มาเลยนะครับ ก็เจาะออกมาแล้วนะครับจะให้หกตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีเลขศูนย์ อันเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมเม็ดเดียวงวดนี้นะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับรูดนะครับ อ่ารูดหนึ่งอยู่ที่เดิมนะครับเม็ดเดียวอยู่ที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับสูตรมัน มันได้นะครับสูตรมันบวกได้มากที่สุดแอดคิมก็จะให้ตัวเด่นนะครับก็คือหนึ่งนะครับ สำหรับหนึ่งนะครับเน้นนะครับก็จะเจาะให้สามคู่นะครับสายรูดก็รูดนะครับ เน้นรูดหนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เอ่อสอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับเจาะสามคู่นะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับก็คือหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบหนึ่งนะครับแอดคิมจะรองให้อยู่ที่ศูนย์ นะครับตัวรองนะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับจะรองให้อยู่ที่ศูนย์นะครับ งวดที่แล้วสัตมาชุดรองทั้งสองตัวเลยนะครับ ชุดรองศูนย์นะครับอันนี้คือรอง นะครับถ้าไม่ชื่นชอบหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ สามนะครับจะเจาะสามคู่เองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับตัวเจาะของเรา นะครับสำหรับ เอฟ ซี ไม่ชื่นชอบนะครับ ไม่ชื่นชอบนะครับศูนย์กับหนึ่งตัวสุดท้ายคือสี่ นะครับบางครั้งก็มาทั้งสองตัว นะครับบางครั้งก็มาหนึ่งตัวงวดที่แล้วมาสองตัวนะครับก็คือเลขหก นะครับเลขหกกับเลขหนึ่งเนาะเหยียบมาทั้งสามนะครับ ก็จะมีอยู่ที่สี่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่ สี่ สอง แล้วก็สี่ เก้านะครับจะเจาะให้ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจโจ๊ะๆนะครับสำหรับคนที่กระสุนน้อยนะครับอยากได้ตัวเด่นนะครับแอดคิมก็จะเจาะให้ก็ระวังสอง หนึ่ง ไปกลับนะครับสองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับอันนี้ก็ลองนะครับสำหรับศูนย์ก็ระวังศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์สองสองศูนย์นะครับศูนย์สามก็ต้องลองสำหรับสี่ก็สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับสำหรับตัวเด่นแล้วก็สี่สองสองสี่สี่เก้าก็ต้องลองนะครับสำหรับคนงบปานกลางก็เจาะให้ปานนี้นะครับผมสำหรับคน กระสุนน้อยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะมาให้ก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขชุดวินของเรานะครับ งวดที่แล้วก็มาฝั่งลาวอยู่นะครับเจ็ดสี่นะครับเลขหกเลขเด่นก็มานะครับฝั่งที่สี่ตัวนะครับสำหรับสามตัวนะครับแอดก็เจาะมาให้สามคู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับก็จะมีสามร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่เก้าร้อยหนึ่งนะครับเก้าร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ สองร้อย ยี่สิบเอ็ดนะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับสำหรับสี่ตัวก็จะเป็นสามศูนย์ศูนย์สามหกหนึ่ง นะครับแล้วก็ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็นอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเจาะให้ประมาณนี้ นะครับอ่าสำหรับชุดเจาะนะครับผม สามตัวนะครับก็จะเจาะให้ประมาณนี้สามตัวสี่ตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเราก็สี่งวดเข้าทั้งสี่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับก็เข้านะครับงวดที่แล้วก็เม็ดเดียวก็คือหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้คือสายเบิ้ลนะครับอ่ากันไว้ก็ดีนะครับงวดที่แล้วมาหนึ่ง หนึ่งนะครับอย่าลืมเบิ้ลนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งล่างๆอย่างเดียวนะครับวิ่งบนอย่างเดียวคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพาเลยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ